สวัสดีครับ อยู่กับช่องทีเด็ดเบอร์แปดในวันที่ 13 เมษายน 2564 เนี่ยโดยเมื่อวานผมก็เข้าไปอีกแล้ว 2 ทีม แล้วก็มาดูวันที่ 13 เมษายน 2564 ในค่ำคืนนี้เนี่ย โดยคู่แรกที่ผมเห็นมาผ่านๆเนี่ยผมมองไปเห็นเชลซีและสิงห์บลู โดยเชลซีผลงานภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขาก็คือต้องบอกว่ายังคงต้องทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามารวมแล้วทั้งหมด 17 นัดที่ผ่านมา พวกเขาเก็บชัยได้ถึง 12 เกมด้วยกัน และแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และเกมนัดแรกในจากรายการรอบ 8 ทีมนั้น พวกเขาก็สามารถเก็บ 3 แต้มในยกแรกได้ก่อนด้วย ขณะที่ทีมปอร์โต้เนี่ยผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นแม้ว่าฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงหลังของพวกเขานั้นจะทำได้ดีมาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าดูเฉพาะกับในรายการนี้ในรอบแรกที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าปอร์โต้เองพวกเขาก็แพ้มาตามทรง เพราะเกมนัดแรกของพวกเขาแพ้มาก่อนแล้วถึง0-2 เกมนี้ก็จะได้เล่นกันที่สนามกลางเหมือนเดิมนะครับ แต่ต้องบอกว่าดูเป็นงานที่ยากกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอนสำหรับปอร์โต้เพราะต้องบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้เป็นทางด้านเชลซีที่เป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ความได้เปรียบไว้หมดแล้วบวกกับถ้าวัดกันดูจากในเรื่องของศักยภาพ และขุมกำลังตัวผู้เล่นโดยภาพรวมเท่าที่มีกันอยู่ ในเกมนี้ก็มองว่าเชลซีเองพวกเขายังดูเหนือกว่าอยู่ และดูคาดหวังได้มากกว่าเยอะทำให้ในเกมนี้เชื่อว่าในโอกาสที่เชลซีจะเป็นฝ่ายนำย้ำชัยได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูง เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชลซีและเหมาะสมกว่าครับ ต่อมาครับคู่ที่ 2 แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสเปแอสเชกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นฟอร์มช่วงหลังออกอาการสะดุดไปหลังกวาดชัย 7 เกมติดต่อกันก่อนแพ้กับเสมอเท่านั้นใน 2 นัดหลังสุด แต่โดยรวมภาพทั้งแนวรับรุกยังเล่นหวังผลได้ส่วนเกมเยือนในแชมเปี้ยนลีกยังสามารถทำได้ดีมากเสมอ แต่แมตช์นี้เปแอสเชกำลังอยู่ในโมเมนตัมที่ดี และกลุ่มความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านเก็บผลเสมอจากเสือใต้ได้เป็นอย่างน้อย วันนี้เลือกเชียร์เปแอสเชปารีสในบ้านคุมอยู่แน่นอนครับผม
ประตูที่สำคัญคือรักที่ให้กันรางวัลที่คน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ @teeno8 ได้เลยนะครับ